ก็วันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน AITF ครับ Airport Interdiction Task Force ซึ่งคราวนี้มี AITF เนี่ยเรามีกันหลายหน่วย มีทั้งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีทางตม. มีทางบชปส. แล้วก็ทางเอกชนมี AOT การหน่วยงานตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติด แล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นการปราบปราม ก็จับกุมได้ เฉลียวใจ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผ่านกระบวนการไปแล้วไปขึ้นเครื่องแล้ว แต่ว่าเขาสงสัยว่าเฮ้ยจะมีสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งที่สูงแล้วก็มีการ conceal ในตัวถุงชาจีนอย่างที่เห็นนะครับ ก็ในส่วนนี้นี่เดี๋ยวผม เขียนแล้วก็ส่งไปให้หัวหน้าหน่วยสก33 333บอกถึงความเป็นมาในเรื่องของทำไมถึงมีการบูรณาการหน่วยงานขึ้น
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับก็จากการที่ท่านพันทองได้กล่าวนะครับ จากการปฏิบัติของเมื่อวานนี้ของเจ้าหน้าที่ส่วนตรวจทำการเช็คอินปกตินะครับกระเป๋าได้เข้าสู่ระบบของสนามบินปกติทุกอย่าง แต่ระบบมันสงสัยนะครับเพราะมีความหนาแน่นปัญหาหลักของสนามบินสุวรรณภูมิคือผู้โดยสารลักลอบขนกัญชาออกกันมากแต่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยก็บูรณาการกันจับกลุ่มกันอยู่ทุกวันนะครับในเคสนี้เมื่อเปิดออกมาก็เสริมมูลค่า มากตามที่ท่านพันทองได้กล่าวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์และก็เป็นปฏิภาณไหวพริบนะครับก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปแต่ในส่วนของมาตรการการรักษาความปลอดภัยทุกหน่วยงานนะครับเราพร้อมจะบูรณาการร่วมกันในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิทั้งเข้าและออกเข้ามาในราชอาณาจักรของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอเชิญหัวหน้าหน่วยสค333กล่าวที่มาที่ไปของการร่วมปฏิบัติการครับ
ชอบศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจปราบปรามและป้องกันยาเสพติดรับผิดชอบในส่วนของท่าอากาศยานและคลังสินค้านะครับ ในปัจจุบันก็ ด้วยความกับหน่วยงานที่ท่านได้เห็น ทุกหน่วยงานที่อยู่นะครับ ก็ในเราเองก็บูรณาการร่วมกัน ซึ่งสภาพกำลังทั้งหมด เราก็จะช่วยกันดูแล
อะไรที่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย เพราะว่า อีกหน่อยมาจากประเทศไทยก็ถูกตรวจหนักนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่มันท้าทายนิดนึงเพราะว่าใช้มาตรวจสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ในการที่พยายามลักลอบส่งออกไปด้วยนะครับ ในเคสนี้เนี่ยก็คือเป็นยาไอซ์ซึ่งถ้า
ค้างไว้ก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเขามี เป็น prop เครื่องตรวจ ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับการบูรณาการหน่วยงานในการจับกุมยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนครับพยายามลักลอบส่งออกไปยัง เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย น้ำหนักก็พอประมาณก็ 22 กิโล มูลค่าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 60 กว่าล้านบาทนะครับก็วันนี้เราบูรณาการหน่วยงาน AITF ที่ปฏิบัติงานร่วมกันในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็มีฉก.333 ซึ่งแต่งตั้งโดยคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีมาร่วมด้วยนะครับ การจับกลุ่มครั้งนี้ก็ต้องชื่นชมทางเจ้าที่ของบริษัท AOT ซึ่งเขาเห็นความผิดปกติ ในความหนาแน่นของของที่อยู่ในกระเป๋าผู้โดยสารก็ตอนแรกคิดว่าจะเป็นกัญชาแต่พอมาเรียกเจ้าที่ศุลกากรในพื้นที่ไปร่วมกันตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นยาไอซ์นะครับก็โดยผู้โดยสารชาวออสเตรเลีย ซึ่งอายุก็ไม่เยอะก็ เลข2 28 ปีก็พยายามจะนำยาไอซ์นี่ไปยังประเทศออสเตรเลียซึ่งเมื่อไปถึงจะมีมูลค่าสูงขึ้นเป็น 10 เท่านะครับในรายละเอียดเนี่ยก็ขอให้ท่านกิติพงศ์กิติขจร เป็นคนกล่าวในรายละเอียดว่า ทำไมถึงตรวจพบในเคสนี้นะครับ
ผู้โดยสารเนี่ยนำกระเป๋ามาเช็คอินปกติทุกอย่าง กระเป๋าใบนี้ก็ไหลเข้าสู่ระบบการตรวจเช็คของสนามบินเป็นปกติทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องเอ็กซเรย์ของสนามบินเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความผิดปกติคือความหนาแน่นของกระเป๋า เครื่องก็เลยส่งกระเป๋าใบนี้เข้าไปในห้องที่เราเรียกว่า BIR ห้องนี้จะเป็นห้องที่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายรักษาความปลอดภัย ตรวจสัมภาระผู้โดยสารเนี่ยตรวจละเอียดโดยใช้คนและไม่ได้ใช้เครื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อตรวจแล้วเนี่ยก็เริ่มไม่มั่นใจว่ามันไม่ปกติแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งศุลกากรและหน่วยงานตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ เปิดมาก็พบว่าเป็นไอซ์นะครับ น้ำหนักประมาณ 22 กิโลนะครับก็ดำเนินการเชิญผู้โดยสารซึ่งไปรอขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเขาก็คิดว่ากระเป๋าเขา on board ไปกับตัวเขา เราก็เชิญลงมาก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
เขานี่เป็นในฐานะเหมือนเป็นคนมารับแล้วก็ไปขายด้วยตัวเองเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็อันนี้จริงๆเป็นผมเข้าใจว่าเป็นกระบวนการจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนขายเองหรอกแต่ว่าที่ผ่านๆมาเคสที่ต่างผ่านๆมาคนต่างชาติก็คือ เป็นเขาเรียกผู้ขนน่ะ ก็คือมีแก๊งที่เป็นแก๊งใหญ่อยู่ที่ประเทศที่ปลายทางแล้วเอาของไปส่ง ก็อาจจะเป็นติดหนี้เขาไว้หรือว่าได้รับค่าจ้างในการขนแต่ว่าไม่ใช่คนขายเองหรอกครับ
เขาบอกไหมคะว่าไปเอายามาจากที่ไหนอะ
อันนี้ก็อยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเราส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วนะครับ
ตัวตอนนี้ก็กำลังถูกดำเนินคดี
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เสริมอะไรไหมครับแล้วถ้าไม่มีเดี๋ยวให้เขาอินเสิร์ตภาพเราถ่ายรูปแล้วก็ ส่งใส่ถุงมือหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเปื้อนไปนะครับ ชื่อนี้อาจจะกล่าว ไม่ต้อง เดี๋ยวหน่วยงานดีกว่าแล้วก็เห็น